ยืนยันยันยันเยอะ ยันยันเยอะอยู่
นี่ได้ของเล่นใหม่ รถไฟ
พูดเองคนเดียว
เออของใหม่อยู่
รถ
เออ
รถ
เออของใหม่อยู่ตอนหนึ่ง หนึ่งปีเก้าเดือน
คนเหอะของใหม่ คนเหอะของใหม่ เพียงคนเดียวเล่นทั้งวันอ่ะ
น้องหมงเห่อรถไฟของใหม่ เพิ่งจะมาส่งถึง วัน ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ่ายไว้อีกหน่อยหมงโตหมงจะได้มาดูนะ ว่าตอนหมงเด็กๆอ่ะหมงเล่นรถไฟอย่างนี้นะ หมงสนุกไหมชอบไหม ชอบไหม ฮะ สนุกไหม สนุกไหม
เธอของใหม่จะไม่ไม่หิวข้าวละ
สนุกไหม สนุกไหมหมง สนุกไหม หมงสนุกไหมหมง อะไรอ่ะ หืม มันชื่ออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไป ดูกล้องหน่อยสวัสดีครับนะ สวัสดีครับนะ